ลืมใส่มะนาว บาทนี่จัด ไปทำส้มตำ
พูดเพราะๆหน่อยพูดเพราะๆหน่อย
อันเดียวโบ้เดียวเปรี้ยวเดียวเปรี้ยวไม่รู้ เปรี้ยวเปรี้ยวเลยได้ ไม่ทำไม่เป็นเลยกีตาร์
ใส่มะนาวได้ยังลูกใส่มะนาวได้ยัง
ได้แล้ว
อ้าวมะนาวแต่เดี๋ยวตวงช้อนเลยมะนาว
เขียนดูเขียนเกินมานะ
อ้าวใส่ช้อนเลย เอาเลยใส่ลงไปเลยลูกใส่ลงไปเลยใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวเลย
อีกไหม
ไม่พอแล้วกู
พอแล้วพอแล้ว
เปรี้ยวกูเดี๋ยวนี้
เอาโคลกเร็วโคลก
ใส่เปรี้ยวก๊อกก๊อกใส่เปรี้ยวไปเลยน้ำก็ได้
หยิบอันนั้นใส่อีกหยิบไอ้นู้นใส่อีก
มาหรอกได้แล้วกูเลยนะ
คุยคุยด้วยใส่อันนี้ได้ยัง
ไม่แล้ว
ใส่อันนี้ได้ยังเอาตักใส่ตักใส่ไม่ต้องแย่งกัน
ต้องกุ้งอะไรแล้วนะ
อย่าให้หกอย่าให้หก
ไม่ได้ดี
เอาตักพอแล้วเอาใส่กุ้งใส่
แกกุ้งใส่แล้วนะ อ๋อ